หลายคนมักคิดว่าอายุน้อย ย่อมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกว่าคนอายุเยอะ ความคิดนี้ไม่จริงเสมอไป เพราะสุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับสมดุลของร่างกายที่ดี BM9 นวัตกรรมไบโอเทคโนโลยีเพื่อร่างกายที่แข็งแรง เพื่อระบบภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อลำไส้แข็งแรง และต้านเซลล์มะเร็ง ด้วยการผสานพลังของซินไบโอติก ที่เกิดจากการรวมตัวของโปรไบโอติก จุลินทรีย์สี่สายพันธุ์ที่แข็งแรง และเสริมทับด้วยพรีไบโอติก อาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์มีความแข็งแรงและทนทานต่อกรดในกระเพาะอาหาร และอุณหภูมิต่างๆในร่างกาย สรุปคือ BM9 ที่ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ แอล เอ บี หรือ Lactic Acid Bacteria ช่วยให้ร่างกายของเราปรับเข้าสู่จุดสมดุล แอล เอ บี ช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ในระบบทางเดินอาหาร โดยจะจับกับคาร์โบไฮเดรตเพื่อเจริญเติบโต จนผลิตสารแบคทีเรียโอซิน ช่วยยับยั้งและฆ่าเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย เมื่อไม่มีเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหาร อาหารก็สามารถเคลื่อนตัวผ่านส่วนต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้น แอล เอ บี ยังช่วยบีบนวดลำไส้ ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวที่เหมาะสม ส่งให้ของเสียถูกขับออกจากร่างกาย กำจัดสารพิษและสารก่อมะเร็งได้อย่างรวดเร็ว อุจจาระนิ่มและไม่ท้องผูก นอกจากนั้น แอล เอ บี สามารถช่วยลดสารก่อมะเร็ง โดยการกำจัดเอนไซม์หรือสารแอมโมเนียจากการบริโภคเนื้อสัตว์ ที่เป็นสารก่อมะเร็งก่อนที่จะถูกดูดซึมสู่ร่างกาย BM9 ช่วยสร้างเอนไซม์ที่ใช้ย่อยเกลือน้ำดี และขับถ่ายออกจากร่างกาย ลดปริมาณคอเลสเตอรอล เพราะร่างกายใช้คอเลสเตอรอลมาสร้างเกลือน้ำดีทดแทน อีกทั้งยังช่วยลดอาการท้องอืดจากการกินนม เพราะนมมีน้ำตาลแลคโตสที่บางคนไม่มีเอนไซม์มาช่วยย่อย แอล เอ บี จะสร้างสารมากำจัดแลคโตสทำให้ไม่เกิดอาการท้องอืด BM9 ยังมีอินูลินที่เป็นอาหารของ แอล เอ บี และจุลินทรีย์ที่ดีอื่นๆ เป็นการเพิ่มปริมาณ แอล เอ บี และจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกาย แถมยังมีเบต้ากลูแคนที่เมื่อเข้าสู่กระแสเลือดจะเรียกเม็ดเลือดขาวให้มาหา เป็นการเพิ่มจำนวนของเม็ดเลือดขาว กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้มากขึ้น ดังนั้นประโยชน์ดีๆ ในการรับประทาน BM9 คือ รักษาสมดุลระบบทางเดินอาหาร แก้อาการท้องเสีย ปรับสมดุลระบบขับถ่าย ช่วยลดอาการท้องผูก ลดอาการแพ้นมวัว ลดสารก่อมะเร็ง ระบบภายในสะอาด ลดการเกิดสิว ลดคอเลสเตอรอล กระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกาย BM9 จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรทานเป็นประจำ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว และ BM9 ยังถูกการันตีคุณภาพระดับโลก โดยเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมหนึ่งเดียวในประเทศไทย ปี สองพันสิบแปด ที่คว้ารางวัลเหรียญทอง ผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม จากสถาบัน Monde Selection จากประเทศเบลเยียมอีกด้วย สมดุลชีวิตคือสมดุลของระบบทางเดินอาหาร BM9 จุลินทรีย์เพื่อชีวิต